โอ้ โอ้โอ้พวกเสียงเฮาโอ้
โอ้ โอ้ พวกเสงเฮา
โอมพุทโธละนะโมใส่เก่า
โอมพุทโธ นะโมใจเก่า
ก่อนที่เว้าเรื่องเก่าตำนาน
ก่อนสิเว้าเรื่องเก่าตำนาน
พวกลูกหลานละก็ย่อมือไหว
พวกลูกหลานละขอย่อมือไหว้
พระจอมไทยองค์กาสตรา
พระจอมไทยองค์กาสตรา
เจ็ดสิบสองพรรษาละเวียนมาปีนี
เจ็ดสิบส้องพรรษาละเวียนมาปีนี้
เมื่อวันที่สี่เดือนพฤษภา
วันที่สี่เดือนพฤษภา
สองห้าหกสองพุทธศักรา
สองห้าหกสองพุทธศักราช
ช ทรงประกาศราชองค์กา
ทรงประกาศราชองค์กา
ร พระราชทานและคนไทยทั้งชาติ
ร พระราชทานคนไทยทั้งชาติ
องค์พระบาทและพระเจ้าอยู่หัว
องค์พระบาทพระเจ้าอยู่หัว
ไทยทวนทั่วแสนจะยินดี
ไทยทั่วทั่วแสนจะยินดี
พระบารมีปกเกล้าปกกระหม่อม
พระบารมีปกเกล้าปกกระหม่อม
ขอน้อมน้อมด้วยอัญชุล
ขีอนอบน้อมด้วยอัญชุลี
สาธุดีและเสียงดังถึงฟ้า
สาธุดีและเสียงดังถึงฟ้า
ด้วยคำว่าทรงพาเจริญ
ด้วยคำว่าทรงพาเจริญ
ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน เราจะสืบสานรักษาและต่อยอดและครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป
โอ้ ฮาโอ้ฮาโอ้พวกเสียงฮาโอ้
พวกเสียงเฮา
บังไฟยโสละดังไก่คนซา
ไฟ ยโส ดังไก่คนตา
ได้มาว่ามาเสียงนำกัน
ได้มาว่ามาเสิงน้ำกัน
ความสำคัญและขอป บุญบนฟ้า
ความสำคัญและเพราะผลบนฟ้า
ตามเหตุว่าโบราณโบราณ
ตามเหตุว่าโบราณโบราณ
บั้งไฟพยานละเป็นการบอกข่าว
ไฟพยานละเป็นการบอกข่าว
พญาแผ่นเปล่าไปน้ำเป็นผู้
แผ่นเปล่าไปน้ำเป็นผล
อยากเบื้องบุญให้พญาคันคา
เบื้องบนให้พญาคันคา
น้ำไหลหลากลงให้ลงนา
น้ำไหลหลากลงให้ลงนา
เป็นสัญญาละยึดถือมันแก่
เป็นสัญญายึดถือมันแก่
จึงเกิดแม่นความสามัคคี
จึงเกิดแม่นความสามัคคี
เป็นวิธีและชุมชนคุณค่า
เป็นวิถีชุมชนคุณค่า
ที่ปู่ย่าสอนลูกสอนหลาน
ที่ปู่ย่าสอนลูกสอนหลาน
เอาตำนานบั้งไฟมาฟ้อน
เอาตำนานบั้งไฟมาฟ้อน
เชิญพี่น้องมาเที่ยวสัญจร
พี่น้องมาเที่ยวสัญจร
อยู่สุนทรของเฮาน่าอยู่
โยสุนทรของเฮาน่าอยู่
โอ้เฮาเฮาพี่น้องเฮา
โอ้ พี่น้องเฮา
มาเที่ยวยโสละอย่าลืมมาแวะ
เที่ยวยโสอย่าลืมมาแวะ
ไปเบิ่งแม่บุญพวงมาลาย
ไปเบิ่งแม่บุญพวงมาลาย
พาเรื่องใจชำนาคูบา
พาเรื่องชัยชำนาคูบา
เมืองดอกจานแสงเหลืองเต็มทุ่ง
เมืองดอกจานแสงเหลืองเต็มทุ่ง
ลำที่โค้งคดเที่ยวไปมา
ลำที่โค้งคดเที่ยวไปมา
ไปไหว้บูชาร้อยพระพุทธบาท
ไหว้บูชาร้อยพระพุทธบาท
อาหารรสชาติอร่อยติดใจ
รสชาติอร่อยติดใจ
ว่าโบกนี่ไงละไปกินลองเบอร์
ว่าโบกนี่ไงละไปกินลองเบอร์
โอ้เฮาโอ้พี่น้องทางกาย
โอ้ ละพี่น้องทางกาย
บุญบั้งไฟจบงานขึ้นบ้าน
บุญบั้งไฟจบงานขึ้นบ้าน
ให้ทุกท่า สุขสบายดี
ให้ทุกท่านสุขสบายดี
อย่าได้มีพ้องภัยมาต่อ
อย่าได้มีผองภัยมาต่อ
กาเพื่อนห้องโชคดีมีชัย
เพื่อนห้องโชคดีมีชั
เงินทองมากมายอย่าได้เขินได้ขาด
ย เงินทองมากมายอย่าได้เขินได้ขาด
มีโอกาสยังนำทำข่า
ม
วี
โอกาสเยี่ยมมา
มาผ่อนงามงามเอาบุญอีกแน
มาก่อนงามงามเอาบุญอีกแน่
่ โอ้เฮาเฮาพวกเสียงเฮาโอ
โอ้ พวกเถิงเฮาโอ้
โอ้ เฮากับพวกเสียงเฮาโอ
โอ้ กับพวกเถิงเฮา
สวยสดงดงามมากเลยทีเดียวครับ มหาชนะชัยเมืองฟ้าหยาดครับประเพณีเรือเรื่องเลยครับมาลัยข้าวตอกนะครับเราเห็นความสมัครสมานสามัคคีของชาวอำเภอมหาชนะชัยสุดยอดมากครับนี่คือความสามัคคีนะครับนำโดยท่านนายอำเภอนะครับไม่รอนะครับเดินผ่าแดดเลยทีเดียวครับ
สมควรแล้วนะ
นายอำเภอศรีศรีพุทธเรง
สมควรแล้วนะลูกขอลาท่านผู้ฟังให้สุขีมีบังร่ำรวยผู้เงินทองให้ญาติพี่น้องที่ท่านได้มาร่วมวัฒนธรรมศิลปะจะมีค่าล้ำศิลปะจะมีค่าล้ำเราร่วมสร้างสรรค์สืบทอดเก่าไกลเอาเสียงลำเสียงแค้นฝากไว้เสียงลำเสียงแค้นฝากไว้ฝากดวงใจกรรมการทุกท่านผู้อาจารย์ศิลปินพื้นบ้านฝากผู้เลือกทานไปส่งเสริมช่วยต่อเติมศิลปะลำพารวมพัฒนามรดกอีสานให้ยังยืนนานคู่เมืองบ้าน
กำลังเคลื่อนขบวนผ่านพี่น้องไปครับสวยสดงดงามเหลือเกินครับพี่น้องครับขอกำลังใจดังๆให้กับพี่น้องชาวมหาชนะชัยครับ
นางป้าย
ขอให้โชคดีขอให้ได้แชมป์ขอให้ได้รางวัลชนะเลิศ
นางป้ายลำสวยงามมาก เป็นความสวยสดงดงามของชุมชนยนต์วิถี ชุมชนบ้านฟ้าหยาดนะคะ อำเภอมหาชนะชัยค่ะ